เห็นท่าน ร่วมมือกำลังกันทั้งพวกมาแล้วทั้งวันวันนี้ ก็เลยสรุปอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะ ถ้าท่านทำอย่างนี้แล้ว มีความหวังไง ผมมาหวังนะครับมีความหวังหวังว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนละ
ถ้าเฟสแรกคือความเข้าใจ เฟสที่สองเข้าถึง เฟสที่สามต้องพัฒนาอย่างชัดเจน
นี่เป็นภาพรวมของทั้งหมดของเกลียวเชือก เพราะเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นเกลียวเชือกที่ดีนะแล้วเข้าใจตรงกันนะ คงทำงานไม่หนักเท่าไหร่
แล้วก็โครงการพระราชดำรินะครับของกพดนะครับซึ่งมีทั้งหมด แปด เป้าหมายหลักแล้วก็ สามสิบสี่ ตัวบ่งชี้นะครับตัวนี้คือแผนที่เราดำเนินอยู่ปัจจุบันคือแผนระยะที่ห้านะครับปี หกสิบถึงหกสิบเก้า นะครับ
ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาชุมชนนะครับเวลาเราประชุมต่างๆในโรงเรียนตชดเนี่ยนะครับถ้ามีส่วนร่วม สามชชชนะครับจะเกิดชอบเชื่อช่วยนะครับ
เมื่อเราแยกย่อยแล้วว่าความรู้ต่างๆถ้าจะเป็นผู้นำทางวิชาการเนี่ยครูใหญ่ต้องมีความรู้เรื่องของการพัฒนาหลักสูตรต้องเข้าใจหลักสูตร
ส่วนด้านความรู้นะครับก็อยากให้เด็กมีความรู้ด้านการอ่านออกเขียนได้ตามตามหลักสูตรนะครับตาม ตามวัยตามหลักสูตรนะครับของแต่ละชั้นนะครับ
สถานศึกษามีความพร้อมเป็นแหล่งการเรียนรู้ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของเรานั้นเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ
ในส่วนของเรื่องค่านิยมนะคะในส่วนค่านิยมกลุ่มของเราได้ผนึกมาแล้วว่าดำรงตนอย่างมีความสุขในสังคมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ความต้องการพัฒนาตัวเองของครูใหญ่นะครับ ตัวนี้คิววิทยาก็จะเป็น เป็นผู้นำทางด้านวิชาการอย่างชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นงานที่ทำเนี่ยมีความหมายยิ่งการที่ทุกท่าน ร่วมกันในการพัฒนาโรงเรียนพัฒนาครูเนี่ยมันไม่ได้หมายถึง การการเปลี่ยนแปลงแค่ตัวโรงเรียนของท่านแต่มันหมายถึงการปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบและหมายถึงการเปลี่ยนโลกใบนี้ ด้วย น้ำพักน้ำแรงของพวกเราค่ะ
การจัดการเรียนการสอนนะครับโดยใช้แหล่งการเรียนรู้ในท้องถิ่น การนิเทศในชั้นเรียนนะครับก็จะ เชื่อมโยงในของ Q Classroom นะครับ Q Ole นะครับ
การประชุมครูผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาในเรื่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นการจัดทำหลักสูตรก็เป็นเรื่องคิวโกในเรื่องเป้าหมาย
กิจกรรมแรกที่จะทำก็คือการเขียนแผนการเรียนรู้ บูรณาการกับงานโครงการตามพระราชดำรินะคะ อันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับ Q O R E Q P L C นะคะ
สื่อในห้องเรียนนอกห้องเรียนหรือว่าสื่อนอกสถานที่มันจะมีองค์ประกอบต่างๆครบไปหมดในเรื่องสื่อเราจะทำยังไงนะให้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี
เราก็คิดรายละเอียดเบื้องต้นไว้ว่า ตอนนี้ถ้าจะพัฒนาโอเล่และ Classroom ให้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับ ต้องใช้ทั้งสื่อ ทั้งใช้ทั้งโซเชียลเข้าไปช่วยด้วย onsite นี่ก็ไปทุกเดือนอยู่แล้ว พยายามที่จะเข้าไปตาม step ทุกเดือนเนี่ย
ก็จะบวกไปอีก สอง Q ก็คือ Q Classroom แล้วก็ คิว พี แอล ซี ครับ เพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนน่าจะเริ่มมีการจัดการเรียนการสอนกันแล้วครับ ก็จะเป็นโดยทีมโค้ชนะครับ ทีมทีมพัฒนานะครับ ก็จะร่วมกับโรงเรียนคู่ร่วมพัฒนา
นะคะ เมื่อเราวิเคราะห์เนื้อหาในการที่เราจะจัดอบรมนะคะ ก็เต็มๆก็ประมาณ สอง วันนะคะ ก็จะมีเรื่องของการบริหารงานวิชาการนะคะ เรื่องของภาวะผู้นำทางวิชาการและดิจิทัลนะคะ ซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในยุคนี้นะคะ ผู้บริหารก็ต้องเรียนรู้แล้วก็รู้จักเรื่องของเทคโนโลยีด้วย
การจัดการเรียนรู้ที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน และความมั่นคงแข็งแรงที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นฐานทุนที่สำคัญ ในการต่อยอดคุณภาพชีวิตของเด็กในอนาคต